ตอนนี้เราตามมาติดตามดูคนเรียนนะครับ ว่า เขาจะกลับไปทางที่เขามาเมื่อกี้ได้หรือเปล่านะครับ เบาครับเบาเบา รอบนี้รู้สึกดีขึ้นนะครับเบี่ยงตัวครั้งเดียว มาดูการใช้พวงมาลัยนะครับ ไม่แตกต่างจากการฝึกรถแข่งครับตอนนี้ หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วครับ เราหมุนเพื่อให้เรา ใช้ จังหวะ พวงมาลัยให้ถูกต้องนะครับ โอ้โหหัวทิ่มตลอดครับ ไปบอกนะกัดใส่เบรกได้
วันนี้ เมื่อกี้นี่ผมบอกว่าไงถ้าพี่ถอยรถไปปุ๊บพี่ถอยถือทางแล้วแต่พี่บ่ยอมขึ้นพวงมาลัยมันเลยสิเลี้ยวเข้าช่องยาก เห็นปะถ้าพี่ถอยไปเห็นช่องแล้วปุ๊บพี่ก็หมุนพวงมาลัยขึ้นมันสิขึ้นวืบแต่มันมาตรงรอบเห็นปะล่ะตอนนี้มันอยู่ขวาอยู่เห็นปะ
คือนี่มันตรง
พอพี่ถอยไปแล้วปุ๊บขึ้นให้มันตัวเนี้ยมาอยู่กับ โอเค
แล้วไม่ยัง
นะบัดเดินหน้าถ้าเขาขึ้นพวงมาลัยปั๊บบัดเดินหน้ามันสิเข้าช่องอัตโนมัติ โอเค อันนี้เฮ็ดจังไดถอยหลังกลับไปให้มันเข้าช่องให้มันได้ ตอนเขาเนี่ยจะปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ดูการใช้พวงมาลัยนะครับผม
เหยียบคาลงไปคักๆเหยียบคาลงไปคักๆนั่นละ
ดูแล้วก็
ถ้าบ่เหยียบคามันสิเข้าบ่ได้
จำด้วยก็ดีนะครับ ใครที่กำลังเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เบิ่งกระจกครับอย่าปล่อยพวงมาลัยอย่าปล่อยนี่แก้ไว้ก่อน
ทาง YouTube นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาติดตามชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม
ถ้ามันตรงช่องแล้วค่อยปล่อยพวงมาลัยบ่ปล่อยมันขึ้นถอยครับ
มหาสารคามโทรติดตามโทร
ถอยหลังเบิ่งกระจกอย่างเดียว ซ้ายขวา
จองคิวเรียนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ถ้ามันตรงช่องปั๊บขึ้นพวงมาลัย ขึ้นขึ้นขึ้นพอขึ้นมันก็ไปแล้วครับ โอเคตรงบ่บัดนี้ ขึ้นมันตรงดูพวงมาลัยอ่ะ นั่นละนั่นละมันตรงอ่ะ วันนี้เห็นว่ามันใกล้เคียงช่องแล้ว
เริ่ม อันนี้ก็ใช้เสียงดังเฉยๆนะครับไม่ได้ดูนะครับ
มันจะเลี้ยวหลายได้บัด เดินหน้าไปเบิ่งครับ
เพราะว่าครูนอนครูอยู่ข้างนอกนะครับ อาจจะไม่ได้ยิน
ขาดอย่าลืม เดินหน้าไปเบิ่งเข้าช่องไปเบิ่งบัดนี้รถมันสีแดงไปใกล้ๆช่องเลยบัดนี้ ที่หาอีกน้อยเดียวมันเข้าช่องปั๊บเลยเด้ ไปครับเฮ็ดคือเก่า
ตอนนี้กำลังเริ่มใช้พวงมาลัยด้วยตัวเองกำลังยิ้มยิ้มให้กับตัวเองครับเพราะว่า ตัวเองใช้ถูกหรือเปล่า โอเคครับผมรู้สึกว่าโอเคเริ่มดีขึ้นนะครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามชมต่อไปนะครับ